มีดปอกผลไม้ทุกชนิด สามารถแปรรูปได้ถึงห้าอย่างครับ แต่ละอย่างว่าทำอะไรบ้าง มาเริ่มต้นเลยครับ นี่ฮะเตรียมไว้เลยบนโต๊ะนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะ มะละกอนะครับมะละกอนี่สามารถปอกเปลือกนะฮะมาดูวิธีการปอกเปลือกมะละกอครับขั้นแรกนะฮะก็คือตัวนี้อันที่หนึ่ง ปอก วิธีการปอกอ่าปอกนี้นะฮะนี่ลากขึ้นอ่าดันขึ้นได้ ลงได้ลากขึ้นได้ลงได้อะฮะหรือแล้วแต่เพื่อนๆนะฮะทำแบบนี้นะขึ้นก็ลงขึ้นลง นี่อย่างอย่างที่หนึ่งนะฮะ นะนะฮะนี่ขึ้นลงขึ้นลงตอนนี้คือทำเส้นนะโอเคครับอ่ะดูวิธีการทำเส้น อันนี้เส้นยาวนะเส้นยาว เราสามารถสับให้เป็นเส้นสั้นได้อ่าจะเอากี่ท่อนก็ได้นะหนึ่งสองสามสี่ท่อนนะเราก็จะได้สั้นๆนี่นะฮะเราจะเอาทีแบบทีทีจัด เอาได้นะอันนี้ทีจัดเลย สั้นสุดเลยนะ นี่นะฮะนี่สั้นแล้ว นะฮะนี่อันดับที่หนึ่งมะละกอนะอ่าขึ้นลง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 แบบนี้ นี่ นะฮะ นะ เสร็จแล้วอย่างที่สองก็คือทำร่องนะฮะทำทำร่องแบบนี้ อันนี้สับเลยนะ ทำร่องนะฮะร่องแบบนี้ นะครับแล้วก็สามารถทำนี่ได้เลย ทำเป็น อ่าลูกเล่นนะฮะพวกแครอทพวกมะละกอนะฮะทำสวยๆเป็นผักสวยๆนี่ เนี่ยก็จะได้รูปทรงแบบนี้ นะฮะอย่างที่สองนะอย่างที่สาม นะฮะอันนี้ปอกแตงแตงแตงกวาเราก็ทำได้นะนี่ก็สับชิ้น นี่คือแตงกวา เราสามารถพลิกแปลงได้หลายรูปแบบนี่สับเป็นชิ้นให้ลายสวยงามนะฮะ ครับผมนี่ฮะอ่ะมาดูฮะแครอทนี่เราสามารถ พลิกแพลงนะฮะ เป็นพลิกแพลง นี่วางให้เป็นร่องเป็นเกลียวฮะผัดทำแครอทได้เป็นเกลียวนี่อย่างนี้นะฮะนี่ใส่อย่างนี้นะฮะหมุน อืมนี่คือทำชิ้นผักบนโต๊ะให้สวยงามนะฮะในการปรุงอาหารเนี่ยอย่างนี้นะครับอย่างที่สามครับนี่ฮะ นี่ อันนี้คือผลไม้นี่ได้เกือบทุกชนิดเลยนะ นะฮะ แล้วก็ สับนะสับ นี่สับยาวนะฮะพวกอันนี้ควักทอง อืมนี่นะฮะโอเคนะฮะแล้วก็อย่างที่ อ่า ที่อันนี้นะเรื่องปอกสองสไลด์เส้นสามสัตว์อันนี้นี่บดนะฮะบดอันนี้คือสไลด์นะฮะอย่างเช่นตัวนี้นะเราสไลด์เป็นชิ้น พวก เป็นชิ้นแบนๆอย่างเงี้ยนี่อย่างนี้ฮะ สไลด์ได้ชิ้นแบบนี้อย่างกล้วยจงกล้วยจับกล้วยนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน นะครับนี่คืออุปกรณ์ เรียกว่า three in one มีดปอกผลไม้ ราคาถูกมากเลยครับดูใน ในตะกร้าเลยนะฮะดูในตะกร้าเลยขายถูกมากๆนะฮะอ่ะ สามอัน แปดสิบเอ็ดบาท สั่งกดในตะกร้าเลยนะฮะโอเค